สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับกับอ่า การตามหาบอนนาด่างนะครับ อ่าขึ้นเขาลงห้วยคือเก่าแล้วครับ ครับผมมื้อนี้ก็ พามาชมนะครับมา หาเลาะเบิ่งอีกคือเก่านะครับกับคนมักอ่า บอนนาด่างนะครับไม้ด่างนะครับทุกชนิดแหละนะครับก็พา พี่น้องนะครับป้องปายมาเบิ่งนะครับ มาเลาะหานะครับอ่านตัวที่ทายนะครับตัวที่ทายอยู่นี่นะครับด่างสวยเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาเลาะเบิง มารีวิวมาทายให้ พี่น้องมักบอนด่างเบิงนำกันนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับเป็นด่างนะครับ ด่างสวยครับ ก็ไปเลาะกันเบิงอีกนะครับมีด่างหลายอยู่นะครับ ทีเดียวลงมาเบิงนะครับ จังสี่นะครับจังสี่ก็ด่างสวยนะครับด่างเลยแหละนะครับ ด่างสวย ครับเอาไปปลูกไปสะสมได้นะครับบางคนเพิ่นก็ว่านะครับ บอนสีนะครับเดี๋ยวนี้มีราคานะครับ สีแปลกๆนะครับ สีแปลกด่างสวยนะครับ ถ้า พี่น้องมาเบิงมาเลาะเบิงนะครับความสวยงามของบอนนานะครับ ถ้าพออีกนะครับลงห้วยนะครับ สวยงามนะครับมีหลาย ด่างหลายแบบครับตัวนี้ก็ ด่างอยู่นะครับ ครับผม ไปเบิ่งกัน ความด่างความสวยงามของบอน ครับ ด่าง หลาย ด่างสวยๆก็สิเก็บ ไปปลูกให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับกำลังสะสม ครับ ความสวยงามของเพิ่น ครับกับบรรยากาศนะครับ มาเลาะ หาเบิ่ง ครับเหลียวลงมาก็เห็นหลายอยู่นะครับ ความสวยงามของเพิ่น ครับ ครับกระด้างสวยอยู่นะครับ ต้นน้อยๆกระด้างงามๆนะครับต้นน้อยๆขึ้นมาใบหนึ่งนะครับ ขึ้นมาใบหนึ่งกำลังงามนะครับ ต้นน้อยๆสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกดูนะครับ ความสวยงามของเพิ่นนะครับ คือกระด้างอยู่นะครับ อยู่ในป่าบอนนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ นี่กระด้างอยู่นะครับ ด่างสวยอยู่ ครับลมแห้งนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาเลาะเบิงนะครับพาเลาะเบิง ความด่างความสวยงามของบอนนาด่าง ตรงนี้ด่างบ่นะครับ ตัวนี้กระด่างอยู่นะครับ ด่างเหลือง ครับตัวนี้ก็ด่างสวยอยู่นะครับ ยังเลาะแหงเห็นหลายนะครับ ยังความด่างของเพิ่น ครับตัวนี้ด่างบอนะครับ ถือว่าด่างอยู่นะครับ เพราะว่าบ่อนหน้าด่างกำลังเป็นกระแสเพิ่นก็ว่าบางคนก็ว่าราคาก็ ต้นสวยๆก็ ราคาหลักพันหลักหมื่นแล้วนะครับ มองข้ามบ่ได้นะครับ สายพันธุ์ บอนนาด่าง มองข้ามบ่ได้ ครับ เพราะว่าโตด่างสวยก็ หลายนะครับ ด่างสวยก็ถือว่าหลาย ด่างแปลกๆตาก็หลายนะครับ ด่างด่างแปลกตานะครับ เอานะครับ พาลงมาเบิ่งโซนทางที่ ครับ ด่างบ่จังซี่นะครับ ถือว่าด่างอยู่นะครับ พามาเลาะเบิ่งนะครับล่มนะครับมื้อนี้มันล่มแน่นะครับ หลายป่าอยู่นะครับ นะครับปกติของเพิ่น เบิ่งความด่างความสวยงามของเพิ่นนะครับ ด่างบ่จังซี่นะครับ สวยงามอยู่นะครับต้นน้อยเพิ่นด่างขึ้นมาก็งามๆนะครับ ต้นน้อย ก็คือก็ด่างอยู่นะครับ ตามที่เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเห็นก็ถือว่าด่างอยู่นะครับ กำลังเป็นกระแส กระแสถึงราคานะครับมีราคาค่างวดแล้วนะครับบางคนเพิ่นก็ซื้อหากันหลักพันแล้วนะครับสามพันสี่พันครับต้นน้อยๆนะครับบอนหน้าออดิบนะครับ ออดิบหน้าเฮานะครับ ก็สวยงามบ่แพ้กับบอนกระดาษด่างนะครับ ตัวนี้ความสวยงามเพิ่นก็บ่แพ้เลยนะครับ ความด่างความสวยงามครับ ราคาก็กำลังมาครับกำลังมาแรงนะครับผู้ใดเห็นเก็บ นะครับ เก็บไว้น้ำแน่นะครับเลี้ยงนะครับเลี้ยงลองเบิ่งนะครับ เที่ยถือต้นที่เพิ่นด่างสวยนะครับก็สิมีราคา นะครับมีราคาค่างวดนะครับเราเก็บไว้นะครับเราก็จังลงนะครับถ่ายให้หมู่เบิ่งนะครับเพิ่นถือใจเพิ่นก็ทักมาถามดอกนะครับตัวนี้ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายไปเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เฮาก็สิตามหาภารกิจตามหา อ่าไม้ด่างนะครับไม้ด่างทุกชนิดแหละครับตัวนี้บอนนาด่างเป็นกระแสก็เลยอ่า ออกหาออกล่านำทายให้เบิ่งนะครับกับความสวยงามของเพิ่นนะครับด่างหลายแบบอ่า ด่างหลายแบบหลายอ่าสไตล์เพิ่นนะครับ บางคนก็ได้มาด่างสวยนะครับ เข้าไป ครับต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ จบไปเพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ